ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึง ความลื่นไหล ผิวไหลของสายน้ำ ที่ช่วยให้อยู่เย็นเป็นสุข แต่ในบางเวลา ก็ไม่มีความแน่นอน เปรียบเสมือนน้ำขึ้นน้ำลงได้เสมอ หรือมีทักษะในการพูดมีการเจรจาที่มีหลักเกณฑ์ หว่านล้อมเก่ง มีการวางแผนที่ดี ไพ่แสดงความหมายด้านลักษณะนิสัย ผู้ที่เปิดไพ่ใบนี้จะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว อ่อนไหว อ่อนผ่อนตามได้ง่าย ไม่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยชอบขัดใจใคร แต่มีนิสัยนักเลงถึงไหนถึงกัน ไพ่แสดงถึงด้านการงาน มีเกณฑ์ในเรื่องงาน ที่ได้ดำเนินการติดต่อไว้ อาจยังไม่ได้รับคำตอบ หรือทำงานไม่สำเร็จ การงานยังไม่ดีเท่าที่ควร ด้านการศึกษาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกเช่นกัน ส่วนการติดต่อเจรจายังไม่เป็นเรื่องเป็นราว เปลี่ยนแปลงไปได้เสมอ อาจมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ อาจเกิดความเสียหายได้ และอาจมีข้อผิดพลาดจากเอกสารได้ ท่านจะได้รับเช็คเด้ง และควรสงบปากสงบคำไว้บ้างจึงจะดี เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่าน จะมีการเงินที่ดี มีความลื่นไหลเหมือนสายน้ำ การเงินคล่องตัวไม่ติดขัด เรื่องเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเช็ค จะผ่านราบรื่นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาใดๆ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้ามที่เชื่อใจไม่ค่อยได้ ในช่วงระยะเวลานี้ ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกลวงต้มตุ๋นจากเพศตรงข้ามไว้ให้ดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องมีความรักใคร่เข้าใจกันได้ดีอยู่เย็นเป็นสุข และให้ระวัง ท่านจะมีเกณฑ์ที่บุตรจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือเป็นกรณีที่บุตรขาดการดูแลเอาใจใส่ที่ดีจากท่าน ซึ่งท่านควรหันมาให้ความสนใจและเอาใจใส่ดูแลจะเป็นผลดีต่อครอบครัวของท่านในอนาคต ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านมีเกณฑ์มีเรื่องมีราวอาจถึงขั้นทะเลาะวิวาท ชกต่อยหรือถูกทำร้ายร่างกายได้ หากมีการเดินทางไกล จะไม่ดีในช่วงนี้ ดังนั้นถ้าต้องการท่องเที่ยวหาความสุขอาจไม่รับความสนุกสนาน ดังที่ใจคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ อับโชค หากจะคิดทำการสิ่งใดจะไม่สำเร็จผล เอกสารสัญญาต่างๆ มีแต่ปัญหาไม่มีความเรียบร้อย ดังนั้นท่านที่ได้ใบนี้ควรระมัดระวัง จะพบกับอุปสรรคและมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากเอกสารสัญญาที่ไม่ถูกต้อง ควรเร่งรีบแก้ไขโดยด่วน ท่านจะตกอยู่ในสถานะหัวเดียวกระเทียมลีบ ขาดการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ไม่มีแม้กระทั่งผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้การพิจารณาการเฝ้ารอเวลาความสำเร็จที่มีความล่าช้า ทำให้ คิดตรึกตรองอย่างละเอียด หนักแน่นและมั่นคงได้มากขึ้น ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน จะทำอะไรก็จะคิดแล้วคิดอีก จนแน่ใจว่าดีจึงลงมือทำ เรียกได้ว่า ช้าไม่ว่าขอให้ชัวร์และหนักแน่น ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้ทำงานที่มีความเกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง หรืองานโครงสร้างใหญ่ๆ เช่น สวน ไร่นา ที่ดิน การงานมีความเจริญก้าวหน้าดี จะได้กลับมาพบปะคบหากับเพื่อนๆเก่าที่มีความสนิทสนมกัน ส่วนการติดต่อเจรจาในเรื่องที่ดิน จะได้รับความสำเร็จ และเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านมีการเงินที่มั่นคง มีเงินเป็นจำนวนมาก มักไม่ค่อยได้ใช้จ่าย ซึ่งเกิดจากความตระหนี่ขี้เหนียวของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านมักจะมีความทุกข์ในชีวิตครอบครัว อาจมีการเลิกรา หย่าร้าง และพลัดพรากจากกัน ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านมีทรัพย์สินมรดกที่ดินมากมาย พ่อแม่ญาติพี่น้องมีอายุยืนยาว ท่านจะมีผู้สูงอายุคอยให้คำแนะนำ และให้คำปรึกษาที่ดี แต่ท่านจะทุกข์ในเรื่องของลูกมาก และไม่มีความสุข ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านไม่มีโชคลาภในการเดินทางใดๆในช่วงนี้ ต้องขยันใฝ่เรียนรู้จึงจะทำการใดๆได้สำเร็จผล ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ความสำเร็จของท่านจะเกิดขึ้นได้จากความขยันหมั่นเพียร หากไม่ลงมือทำก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับศัตรูที่กินแหนงแคลงใจกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน และยังหาข้อตกลงกันไม่ได้เสียที และ เขาจะสร้างความวุ่นวายในชีวิตท่าน ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังความเสียหาย การหมดอายุขัยซึ่งจะเกิดขึ้นได้และกินเวลายาวนานอีกด้วย สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ไพ่ แสดงความลื่นไหลของสายน้ำ การเคลื่อนไหว การเดินทาง ลาภผลทางการเงินอย่างไม่ถูกศีลธรรม การระหกระเหินจากถิ่นที่อยู่ไปไกล จึงจะตั้งหลักได้ สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ แสดงถึงด้านลักษณะนิสัย ท่านจะชอบใช้ชีวิตอยู่กับการเสี่ยงโชค ทำได้ทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แม้จะต้องเสพสมมัวเมากับอบายมุขทุกชนิด แต่ท่านยังมีความสามารถในการควบคุมสติ มีความสุขุมเยือกเย็น ไม่ทำอะไรที่วู่วาม ไพ่แสดงด้านการงาน การทำการใดๆในช่วงนี้ของท่านต้องมีความรอบคอบ ทำอะไรควรระมัดระวังเป็นพิเศษ และตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ไพ่แสดงด้านการเงิน ท่านอาจได้เงินมาด้วยความไม่สุจริต แถมยังใช้จ่ายเก่งสุรุ่ยสุร่าย ไม่เหลือเงินเก็บหรือเหลือเงินไว้ใช้ ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวสัมพันธ์กันในเรื่องของอบายมุข ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะหลงติดกับเพื่อนจนมากเกินไป ชอบใช้ชีวิตที่สนุกสนานและฝักใฝ่อยู่กับอบายมุข ท่านควรหันมาใส่ใจดูแลบุตร หรือบริวาร เพราะมีเกณฑ์ที่บุตรจะได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือจากท่านได้ในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ไม่มีอะไรพิเศษในช่วงนี้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านไม่มีโชคลาภใดๆ หรือเรียกได้ว่าอับโชค สิ่งที่ควรระวัง ท่านจะพบกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการพนัน หรืออาจสูญเสียทรัพย์สินเงินทองจากการเล่นการพนัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ หมายถึงการสนับสนุนจากผู้คน การตอบแทนบุญคุณ ซึ่งจะเกื้อหนุนส่งเสริม แต่ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่ายอีกเช่นกัน ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย ท่านเป็นคนที่มีนิสัยน้ำนิ่งไหลลึก เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ เปลี่ยนแปลงได้ง่ายและรวดเร็ว ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีการเจรจาต่อรอง จะเอาแน่เอานอนไม่ได้ ค่อนข้างเรรวน หากมีเพื่อนมักจะชวนเที่ยวเตร่เสียการเสียงาน มากกว่าให้ความช่วยเหลือท่าน ไพ่แสดงด้านการเงิน การเงินของท่านมีเกณฑ์ได้รับผลกระทบจากความผันผวน มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว อาจทำให้การเงินสะดุดขาดมือบ่อยๆ มีรายจ่ายที่มากขึ้น ไหลไปเหมือนสายน้ำ จากการชอบใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของท่านเอง ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม หากท่านมีหุ้นส่วนคู่รัก มักจะชอบขัดแย้งกันทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องของท่านขาดความรักความสามัคคีต่อกัน หากมีบ้านที่ดินที่อยู่ใกล้น้ำ จะไม่ค่อยมีความสุขกับครอบครัวเท่าไหร่ หากจะเริ่มทำการใดๆมักจะไม่ค่อยได้รับความสำเร็จดังหวัง ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง การศึกษาการเดินทางของท่านจะพบกับอุปสรรคไม่ประสบผลสำเร็จ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านจะอาภัพในเรื่องโชคลาภ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จในระยะเวลานี้ ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านจะมีเกณฑ์เกิดความเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี อาจถูกผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังหักหลัง และไม่ให้การสนับสนุน รถหรือยานพาหนะต่างๆ มักจะเกิดความเสียหายอยู่บ่อยๆสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงการรั่วไหล ความเกี่ยวพันเกี่ยวกับตัวท่านเอง ไพ่แสดงด้านลักษณะนิสัย มักเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างรวดเร็วรอบคอบ ไม่เรื่องมาก ใจเย็น มักชอบทำอะไรที่มีความสบาย หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ ไพ่แสดงด้านการงาน ท่านจะได้งานประเภทก่อสร้างในน้ำ ทำสวนทำไร่ ทำนาใกล้น้ำ การทำงานส่วนใหญ่ที่ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำ ในช่วงนี้ท่านจะได้พบเพื่อนที่มีอายุมากกว่า หรืออาจเป็นเพื่อนเก่าที่มีแนวความคิดเดียวกัน ไม่เรื่องมาก ไพ่แสดงด้านการงาน และการเงิน ท่านควรระมัดระวังการใช้จ่าย ต้องมีการใช้เงินให้เป็น ไม่เช่นนั้นเงินของท่านจะสะดุดหยุดลงได้อย่างกระทันหัน ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะพบกับหุ้นส่วนคู่ครองที่มีอายุมากกว่า จะให้ความอบอุ่นเอาใจใส่ดูแลกัน และดูแลเป็นอย่างดี ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ท่านจะมีที่ดินและบ้านที่พักอยู่ใกล้ๆน้ำ ท่านจะได้ยานพาหนะสีอ่อน ครอบครัวพ่อแม่และญาติพี่น้อง มีจิตใจที่ดีงาม ท่านมีเกณฑ์ที่ต้องพลัดพรากจากลูกอันเป็นที่รัก อาจไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือต้องอยู่ห่างไกลกัน ไพ่แสดงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ดี มีระบบหมุนเวียนน้ำหรือเลือดในร่างกายดี ด้านการศึกษาท่านต้องช่วยเหลือตัวเอง มีความขยันหมั่นเพียรจึงจะสำเร็จผลได้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ในช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าใดนัก ควรงดการเสี่ยงโชคใดๆออกไป ดังนั้นสิ่งที่ควรระวัง ท่านมีความขัดแย้งหรืออุปสรรคต้องใช้เวลาในการเจรจาที่ยาวนานจึงจะประสบผลสำเร็จ ในช่วงนี้ท่านอาจขาดคนอุปถัมภ์ค้ำจุน ให้พึงระวังอันตรายที่เกิดจากการเดินทางด้วยทางน้ำ หรือการท่องเที่ยวทางเรือต่างๆ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ ท่านที่ได้ไพ่ใบนี้หมายถึงลมที่พัดพาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงผิดแผกไปจากเดิม ทิศทางที่ผิดศีลธรรม การทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน มีความไม่แน่นอน ท่านที่ได้ไพ่ในด้านลักษณะของนิสัย ท่านจะเป็นคนที่มักมากในอบายมุข เชื่อคนง่าย หูเบา ใจง่าย รวนเรดังลม ไพ่ความหมายด้านการงาน ท่านจะได้งานที่ไม่มีความสุจริต อาจเป็นงานที่ต้องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค อบายมุข ส่วนการติดต่อเจรจาไม่ค่อยได้รับผลสำเร็จเท่าไหร่นัก ไพ่ด้านการเงิน ท่านมีเกณฑ์จะต้องสูญเสียเงินเพราะการพนัน อาจถึงขั้นยากจนข้นแค้น เพราะการหลงมัวเมาในอบายมุข ไพ่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะหลงไหลในเพศตรงข้าม คู่รัก หุ้นส่วน อย่างหัวปักหัวปำ ไพ่แสดงด้านบุตรและบริวาร ให้ท่านระวัง ลูกจะนำพาความเสื่อมเสียชื่อเสียงมาให้คุณ ชีวิตในครอบครัวจะมีปัญหา ต้องเกิดการพลัดพรากจากกัน เพื่อนจะนำพาความเดือดร้อนมาให้ท่านได้ในระยะเวลานี้ ไพ่แสดงความหมายด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรม มีการป่วยไข้ในระยะยาว หากได้เดินทางไกลจะไม่ประสบความสำเร็จ การศึกษาก็ไม่เป็นผลตามที่คาดคิดไว้ ไพ่แสดงด้านโชคลาภ ท่านมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงแบบชั่วครั้งชั่วคราว และมีความไม่แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ท่านควรระวัง ท่านมีเกณฑ์ถูกหลอกลวง อาจถูกต้มตุ๋นให้เสียทรัพย์ ทั้งเรื่องเอกสารต่างๆ และเงินทอง อาจได้รับเช็คเด้ง หรือมีความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความ รู้เท่าไม่ถึงการของท่านเอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
สำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งหมายถึง เปรียบเสมือนสายลมที่พัดพาไปเหตุการณ์ที่พลิกผัน ความเปลี่ยนแปลง ความอ่อนไหว ความอ่อนแอ ไร้กำลัง ไพ่แสดงถึงด้านลักษณะนิสัยของท่าน ซึ่งท่านที่ได้ไพ่ใบนี้มักมีความอ่อนไหวง่าย ใจโลเล ไม่แน่นอน แต่มีจินตนาการที่กว้างไกล ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านการงาน ท่านจะได้งานที่มีความเกี่ยวข้องกับการบิน หากมีการติดต่อเจรจา อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้ ไร้ความแน่นอน ไพ่ที่แสดงถึง ด้านการเงิน ท่านจะพบกับภาวะทางการเงินที่ผันผวน ไม่แน่นอน ต้องใช้กลยุทธ์พลิกแพลงสถานการณ์ อาจได้ผลในการแก้ปัญหาแค่ชั่วคราว ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงขึ้นได้ ไพ่ที่แสดงด้านความรักและเพศตรงข้าม ท่านจะได้พบกับเพศตรงข้ามที่มีความอ่อนไหวได้ง่าย หรือได้พบกับหุ้นส่วนที่มีความเข้าอกเข้าใจกัน หรือช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี ไพ่ที่แสดงความหมายทางด้านบุตรและบริวาร ท่านจะพบกับช่วงเวลาแห่งความสุข หรืออาจได้โชคลาภเป็นรถยนต์หรือยานพาหนะ จากการขายของญาติพี่น้องให้แก่ท่านเอง ไพ่ที่แสดงถึงด้านสุขภาพและการเดินทาง ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรง มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือด ลม ในช่วงนี้หากได้เดินทางไกล ท่านจะได้เดินทาง อากาศ ความหมายทางด้านโชคลาภ ท่านจะมีโชคลาภหรือได้รับความสำเร็จเกิดขึ้น ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ รถยนต์ หรืออุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับลม ข้อควรระวัง เมื่อท่านได้รับไพ่ใบนี้ ท่านอาจจะพบกับอุปสรรคและความขัดแย้งเล็กน้อย สำหรับด้านการเงินนั้นอาจมีความพลิกผัน แต่ก็อาจจะแก้ไขปัญหาได้บ้างเป็นครั้งคราว ท่านจะต้องเจอกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาเป็นระยะระยะ ต้องเตรียมตั้งตัวรับมือให้ดีในเรื่องดังกล่าว
ก่อนฟังคำทำนายขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง ซึ่งขอให้อำนาจบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้คำแนะนำในสิ่งที่ท่านนั้นอยากรู้ หรือชี้แนะหนทางแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ เพื่อให้ได้รับคำตอบที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ในอนาคต ดังนั้นการตั้งสมาธิ ประกอบกับแรงศรัทธาที่แน่วแน่มั่นคง โดยนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนั้นเคารพนับถือด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้ให้คำพยากรณ์ที่ถูกต้องแม่นยำอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่ง การดูไพ่ชุดนี้ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะได้ผ่านพิธีการ บวงสรวงต่อเทพยดาฟ้าดินครูบาอาจารย์ ประกอบกับมีการอัญเชิญดวงจิต ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ มาดูแลรักษาและทำหน้าที่ในการทำนายทายทัก เพื่อให้คำทำนายมีความแม่นยำและถูกต้อง สมบูรณ์สูงสุด ดังนั้นขอให้ ท่านที่รับฟัง คำทำนายนี้ ให้ความสำคัญ กับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาฟ้าดิน ครูบาอาจารย์ที่เราให้ความเคารพนับถือและศรัทธา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการงานการเงินความรัก ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข มั่งคั่งมั่งมี ของผู้รับคำทำนายตลอดไป